สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ มาร่วมกันสร้างชีวิตในแบบที่เรารักด้วยความรู้และพลังบวกกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ดาวมาอยู่ตรงนี้เพื่อส่งพลังใจดีๆให้กับทุกคนอีกครั้งนะคะ หัวข้อวันนี้พี่ดาวอยากจะชวนทุกคนมาลองเปลี่ยนคำพูด เพราะบางทีสิ่งที่เราพูดออกมา มันส่งผลให้ชีวิตเรามากกว่าที่คิดนะคะ เคยไหมคะ ตื่นเช้ามาแล้วพูดว่า โอ๊ย เหนื่อยจังเลย ทั้งๆที่ยังไม่ทำอะไรเลย แต่ใจเรามันรู้สึกหมดแรงไปแล้ว หรือบางคน แค่บ่นกับตัวเองว่า ทำไม่ได้หรอก ก็ปิดโอกาสตัวเองไปทั้งวันแล้วค่ะ โดยที่ยังไม่ได้ลองทำด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนคำพูด เล็กๆแบบนี้ดูนะคะ จากโอ๊ย เหนื่อย เป็นพักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยลุยต่อนะ จากทำไม่ได้หรอก เป็นลองดูก่อน อาจจะได้ก็ได้นะ พี่ดาวเชื่อค่ะ ว่าคำพูดของเราคือพลังชีวิตของเรา คำพูดของเราคือพลังชีวิตของเราจริงๆนะคะทุกคน พูดเถอะค่ะ พูดดีกับตัวเอง เหมือนเรากำลังเติมน้ำให้ใจของเราเองทุกวัน เวลาที่พี่ดาวรู้สึกไม่ไหว พี่ดาวก็จะพูดกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ดาววิภา วันนี้ทำได้แค่นี้ เธอก็เก่งมากแล้ว ประโยคนี้นะคะทุกคน เหมือนอ้อมกอดที่เรากอดตัวเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนอย่าประมาทในคำพูดของตัวเองนะคะ เพราะมันไม่ได้แค่ส่งเสียง แต่มันส่งพลังทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับคนรอบข้างเราด้วยค่ะ วันนี้ทุกคนลองกลับไปสังเกตคำพูดของเราเองนะคะ แล้วลองเปลี่ยนมันให้อ่อนโยนขึ้น ให้มันเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วพี่ดาวเชื่อค่ะ ว่าชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ รักและส่งใจให้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนได้หันกลับมารักตัวเองอีกครั้ง พี่ดาวฝากช่วยกดแชร์ให้ใครอีกคนที่คุณรัก และเขาอาจต้องการได้ยินแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ กับพี่ดาวพลังบวก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจคุณยิ้มได้เสมอ
ทุกคนคะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกสร้างเองได้ในทุกๆวัน การขอบคุณ การอยู่กับปัจจุบัน และการใช้เวลากับคนที่รัก เป็นเพียงสามวิธีง่ายๆ ที่เริ่มต้นได้ทันทีค่ะ จำไว้นะคะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ใจที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัว ขอให้ทุกคนเริ่มต้นสร้างความสุขเล็กๆในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ ถ้าคุณชอบหัวข้อวันนี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก หรือแสดงความคิดเห็น บอกพี่ดาวได้ในคอมเมนต์นะคะ ว่าความสุขในแบบของคุณคืออะไร พี่ดาวอยากรู้ค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไปไหนนะคะ หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันโอเคแล้วนะ ไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ ขอบคุณที่ฟังพี่ดาวมาถึงตรงนี้นะคะ รักทุกคนเสมอ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ คิดดี มีพลัง ใช้ชีวิตให้มีความสุข พี่ดาวพลังบวก สวัสดีค่ะ